เขารอวันที่จะกลับมาเพื่อสร้างความรักครั้งนี้ อีกไม่นานเขาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง วันนี้ให้พี่ไพ่เล่าเรื่องคนที่เงียบหายไปหน่อยนะคะ ตอนนี้เขาโฟกัสกับความมั่นคงของชีวิตเขาอยู่ เลยคงยังไม่มีเวลาที่จะได้ติดต่อเรามา มันมีโอกาสเข้ามาต้องรีบทำรีบคิดอะค่ะ ก็เลยห่างๆกันไปเนาะ ตัวเขาเองก็น่าจะไม่ได้สบายใจมากเท่าไหร่ ที่มันห่างเหินกันแบบนี้ คิดและวางแผนอยู่ตลอดนะว่า จะทำยังไงดี อีกไม่นานเขาจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ตัวเขาเองก็ห้ามความคิดถึงครั้งนี้ไม่ได้เหมือนกัน เขาเฝ้าภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าถ้าความรักครั้งนี้เป็นไปได้จริงๆ ขอให้เราทั้งสองได้พบกันอีก เมื่อเขาได้อยู่กับตัวเอง ได้ค้นพบหัวใจตัวเอง แล้ววันนี้เขาก็พบว่า เขาคงจะต้องกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่ามันจะดูยากเย็นแค่ไหนก็ตาม เขาจะพยายามมันอีกครั้งหนึ่ง เขารู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่แต่เขาที่เป็นจุดอ่อนของคุณ ตัวคุณเองก็เป็นจุดอ่อนของเขาเหมือนกัน เขารอวันที่จะกลับมาเพื่อสร้างความรักครั้งนี้นะคะ พิมพ์ 42 ส่งความรักให้จุดอ่อนของใจเรากันนะคะ เปิดใจ เปิดไพ่ เปิดดาว เปิดดวงกับเพื่อนของคุณภัทร919 วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ